G-View Advice ASRock King IT Network HP
สวัสดีครับ อยู่กับบิงที่ OverclockZone นะฮะ ซึ่งวันนี้เรามากับเพื่อนๆที่บูธของ MSI System นะฮะ เอาเป็นว่า MSI เนี่ยก็ดังในเรื่องของพวก gaming notebook อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gaming notebook หรือว่า mini PC นะครับ ทางแบรนด์นี้ก็มีชื่อเสียงเช่นเดียวกันนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววิ่งพาไปดูดีกว่านะครับ ว่าปีนี้ใน Computex 2016 เนี่ยมันมีอะไรเด็ดๆมาบ้างนะครับสำหรับบูธ MSI ตรงนี้ ซึ่งอันแรกนี้นะครับก็จะเป็น Vortex G65 VR SLI นะครับ คอมเครื่องแค่นี้ฮะ เห็นไหมฮะ เครื่องแค่นี้จริงๆนะครับ กินไฟแค่ 250 วัตต์นะครับ หลักการทำงานของเขานะครับ ก็ CPU Intel Core i7 Overclock มาแล้ว มีการ์ดจอ 980 2 ตัวนะครับ GTX 980 2 ตัว น่าจะงงนะว่าไอ้ GTX 980 2 ตัวมันเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไงนะฮะ คือเขาออกแบบตัวการ์ดจอใหม่เลยนะครับ โดยให้มี CUDA Core เท่ากับ GTX 980 นะครับ ไม่ใช่ 980M นะฮะ แต่เป็น 980 ธรรมดาในโหมด SLI ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ออกแบบมาแล้วนะครับ ให้มี Airflow อะไรต่างๆ ไม่ร้อนด้วยนะครับ ลมเข้าข้างล่าง เป่าออกข้างบนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นขนาดที่เล็กมากเลยเนาะกับประสิทธิภาพที่ได้ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เล่นกันแบบ 4 จออยู่ลื่นๆนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่อยากเล่น 4 จอสามารถต่อแบบ 6 จอได้นะครับ วาง 3 2 แถวนะครับ ก็จะเป็น 6 จอเหมือนแนวๆที่ยังไงดี เวลาเล่นเกม FPS หรือว่าเกมรถแข่งนะ เราก็จะดูจอมุมได้กว้างกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้รองรับมาแล้วนะครับ กับขนาดเล็กๆแบบนี้ นอกจากนั้น VR ก็สามารถทำได้เช่นกันฮะ อีกตัวที่น่าสนใจนะครับ GT 73S นะฮะตัวนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่มีจอ 17.3 นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับพวกเทคโนโลยีอลังๆ อย่างเช่นพวกstorage ที่เป็น RAID นะฮะก็หมายความว่าความเร็วของ storage เขานั้นเหนือชั้นแน่ๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังรองรับเทคโนโลยีการ์ดจอแบบ SLI ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มี 980M 2 ตัวนะครับ หมายความว่าสเปคของเขานั้นก็เหลือล้นอยู่แล้วนะครับ กับเทคโนโลยีทุกอย่างที่มีปีนี้นะครับสเปคแบบนี้เราก็พูดง่ายๆว่ามันออกแบบมาสำหรับเกมประเภท Virtual Reality หรือว่า VR นะครับ อย่างที่เขาโชว์สไลด์ตรงนี้เลยนะครับ เป็น VR Ready นะครับ เราก็เอาพวกแว่น VR มาเล่นกับเครื่องนี้ได้ เพราะว่าสเปคเขาก็เหลือล้นนะครับ ทั้ง CPU Core i7 ทั้งการ์ดจอที่เป็น SLI แล้วก็ Storage ความเร็วสูงครับ ส่วนนี้นะครับ GS63 นะครับ ตามคอนเซปต์ Thin Stealth Technology นะครับ ความหนา แค่ 17 มิลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้แล้วก็เบามากเลยนะ ซึ่งตัวนี้ก็ออกแบบมาให้เรื่องสเปคของการเล่นเกมนั้นก็ยังเรียกง่ายๆว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming อยู่นะ เพราะว่ามี CPU Intel Core i7 นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ 970M นะครับ แต่ว่า เรื่องการออกแบบนะมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ เพราะว่าการที่จะให้มีสเปคแบบนี้ได้ แล้วก็มีความบางได้นั้นก็จำเป็นต้องออกแบบระบบ cooling system ใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี heat pipe ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีในส่วนของพัดลม blower ที่มีใบพัดมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าจะเอาฮาร์ดแวร์แบบนี้อยู่ได้ก็คงจะต้องมี cooling system ที่เจ๋งหน่อยแหละเนาะ ส่วนเรื่อง storage นะครับ เห็นแค่บางๆอย่างนี้นะฮะ ก็ยังสามารถใช้ SSD ที่เป็น M.2 ได้ 1 ตัว แล้วก็มี SSD ที่เป็น SATA ได้อีก 1 ตัวเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า โน้ตบุ๊ก gaming มันก็ไม่จำเป็นจะต้องหนักเสมอไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ Thin Stealth Technology ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทาง MSI ออกมาสำหรับผู้ที่ต้องการจะหิ้วโน้ตบุ๊ก gaming ไปไหนมาไหนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming อลังการนะครับของค่าย MSI ตัวนี้นะครับ GT 83S นะฮะตัวนี้อาจจะเห็นว่าหน้าตามันผิดปกติจากโน้ตบุ๊กทั่วไปนะฮะแต่ก็จริงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกง่ายๆว่าทรงพลังมากเลยนะครับ ก็ CPU ตามมาตรฐาน Core i7 ของ Gaming Notebook นะครับ แล้วก็ มีการ์ดจอ GTX 980 2 ตัวนะครับ ไม่ใช่ 980M นะฮะ GTX 980 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เลย ซึ่งก็เรียกง่ายๆว่าประสิทธิภาพก็เทียบเท่าเดสก์ท็อปเลยก็ว่าได้ ส่วนที่เว้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นเพราะว่าระบบ cooling ของเขานะครับ ระบบระบายความร้อน แล้วก็ฮาร์ดแวร์มีขนาดใหญ่นะครับ ก็ต้องเว้นพื้นที่หน่อย แล้วก็คีย์บอร์ด จะไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบปุ่ม แบนๆของโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะเป็น Mechanical Keyboard นะฮะตัวนี้ Mechanical แท้ๆเลยนะครับ ซึ่งเป็น Cherry MX Brown Switch นะฮะ มีไฟ LED ด้วยสามารถปรับแต่งในโปรแกรมได้นะครับ นอกจากนั้น ตรงนี้ Touchpad จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งถ้าเราลงโปรแกรมลง driver ไอตัวนี้สามารถทำเป็น numpad ได้ด้วยนะครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือน capacitive numpad นะ เวลาเรากดตัวเลขก็สามารถทำได้ หรือว่าจะใช้มันเป็น touchpad ธรรมดา ก็สามารถทำได้เช่นกันฮะ ส่วนอันนี้นะครับ เรียกง่ายๆ Backpack PC นะฮะ ชื่อตามตัวเลยนะครับ Backpack คืออะไร กระเป๋านะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งกระเป๋าอันนี้ผมสามารถสะพายไปไหนก็ได้นะครับ มันเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยด้วยสเปค Intel Core i7 Gen 6 นะฮะ แล้วก็การ์ดจอ GTX 980 นะครับ ไม่ใช่ 980M นะ แต่คือ 980 นะครับ ซึ่งหมายความว่าเรื่องสเปคของเขานั้นก็น่าจะหายห่วงแล้วแหละสำหรับ คอนเซปต์ของคอมตัวนี้ก็คือเราสามารถแบกไปไหนมาไหนก็ได้ น้ำหนักที่มันต่ำกว่า 5 กิโล มีแบต 24 เซลล์ ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ก็เรียกง่ายๆว่าก็นานอยู่นะฮะ นอกจากนั้นเราสามารถเล่นพวกคอนเทนต์ที่เป็นเกมแบบ VR หรือว่า Virtual Reality ได้ด้วยเช่นกันนะครับ จากกระเป๋าใบนี้เลยฮะ นอกจากโน้ตบุ๊ก gaming แล้วนะครับ ก็มี Workstation เหมือนกันนะครับ เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก MSI Workstation นะครับ วันนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ WT 726 QN นะครับ Pro VR ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานโปรแกรมกราฟิกทำ 3D ทำโมเดลต่างๆนะครับ เพื่อคอนเทนต์สำหรับ VR โดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งอันนี้เขามี HTC Vive ต่อมาด้วยนะครับ ตัวการ์ดจอของเขาจะเป็นQuadro M 5005 นะครับ ซึ่งก็เรียกง่ายๆว่าเป็น NVIDIA Quadro การ์ดจอสำหรับ Workstation นะครับ แต่ว่าอันนี้มาในโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งมีแค่ MSI เจ้าเดียวที่ทำการ์ดจอแบบนี้ใส่มาในโน้ตบุ๊กนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอลองเล่นประสบการณ์ VR หน่อยละกันกับ HTC Vive ตัวนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะฮะสำหรับคนที่ออกแบบบ้านนะครับ อันนี้เป็น Workstation ใช้กับโปรแกรม Autodesk นะฮะเป็น 3D นะครับ สมมุติว่าตอนนี้อยากลองออกแบบบ้านไอโซฟาเนี่ยผมว่ามันรกหูรกตาว่ะ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่หมุนนะฮะเสร็จแล้วเราก็หมุนไปทางอื่นลองดูว่าห้องเฮ้ยโต๊ะไม่สวยอ่ะเอาใหม่ เปลี่ยนละ กำแพงอยากเห็น layer อยากเห็น layer กำแพงนะ อันนี้ก็เข้ามาดูใกล้ๆนะครับยิงไปที่กำแพง เห็นไหมฮะเปลี่ยน layer ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่สำหรับการตกแต่งบ้านก็เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่แค่การเล่นเกมอย่างเดียวนะฮะซึ่งก็ถือว่าเจ๋งมากเลยฮะ ส่วนในส่วน Gaming PC นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะหัวเรือธงที่ทาง MSI แนะนำให้เรามานะครับ Aegis X นะครับหรือว่า Gaming PC ขนาดจิ๋วนะฮะเห็นขนาดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะฮะ หมุนมาด้านนี้ก่อน ก็ดีไซน์ด้านข้างนะครับ ก็สวยงามดุดันแบ่งเป็น2 chamber แกะออกมานะครับ เป็นไงจิ๋วไหมฮะ เจอเข้าไปนะครับ GTX 1080 นะครับตัวนี้ก็ จริงๆแล้วพวกเมนบอร์ดอะไรต่างๆ ก็จะเป็นของ Component High End ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเขาจะเอามาจัดเรียงในเคส ซึ่งเคสตัวนี้ออกแบบมาดีนะครับ จัดมาระบบ cooling ที่แยกกันตัว CPU จะเป็นระบบชุดน้ำ ส่วนการ์ดจอก็จะเสียบบนสล็อต PCI นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ต่อ power ให้เราอยู่นะฮะ ข้างบนนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยจะมีช่องว่างนี้สามารถใส่ SSD 2.5 หรือ Hard Disk 2.5 ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อสายทั้งนั้น มีหัว SATA กับ power รออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แค่นั้นไม่พอนะฮะ เห็นพื้นที่เล็กๆอย่างนี้ มีตรงนี้อีกนะครับ ไม่ต้องต่อสายเช่นกัน เหมือน docking เลย แค่เราเอา hard disk ใส่เข้าไป หรือว่า SSD ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จิ้มมันลงไปแค่นี้ เพราะว่ามันมีหัว SATA รออยู่ข้างล่างละเหมือน docking นะครับ ได้ 2 ตัวตรงนี้ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้สามารถเสียบได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เรียกง่ายๆว่าเคสเล็กๆอย่างนี้ แต่ว่ามีการจัดการบริหารพื้นที่ได้แหลมมากเลยนะฮะ ส่วนตัวบอร์ดของเขานะครับก็จะเป็น Z170 ตัว Mini ITX ของ MSI เองนะครับ ซึ่งก็มีขายแยกด้วยนะ แต่ว่าอันนี้เขาแพ็คมารวมกันในนี้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มีสล็อตแรมแบบ SO-DIMM หรือว่าแรมโน้ตบุ๊กสามารถใส่ได้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหน้ามีอีกตัวหนึ่ง ส่วนทางด้านล่างก็สามารถใส่ storage M.2 เพิ่มเติมได้นะครับ 32 กิกะบิต ซึ่งก็เรียกง่ายๆว่า NVMe นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็น performance ระดับกิกะไบต์ขึ้นต่อวินาทีนะตรงนี้ ส่วนทางด้านหน้านี้นะครับปีนี้ก็อย่างที่ได้ทราบกันกระแส VR มาแรงนะครับ Aegis X ก็เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเล่น VR ได้ โดยที่มี HDMI อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าพวกVR headset หรือว่าแว่น VR ทั้งหลายมันจะเป็น HTC Vive หรือว่า Oculus Rift นะครับ ก็ต่อผ่าน HDMI ทั้งนั้นนะครับ ถ้าจะไปแย่งพอร์ต HDMI กับการ์ดจอมันก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยให้อีกหนึ่งพอร์ตมาทางด้านหน้านะครับสำหรับเสียบแว่น VR โดยตรงเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาเที่ยวบูธ MSI System นะ อย่างที่เห็นเลยปีนี้เทรนด์ที่มาแรงๆนะครับ ก็ทั้ง gaming ทั้ง Workstation และก็ที่สำคัญนะครับ Virtual Reality นะครับ ทาง MSI เองก็ได้นำ Product ที่ตอบสนองทุกกลุ่มตลาดเลยนะครับ ทั้งแบบพกพาโน้ตบุ๊กหรือว่าแบบ PC เต็มขั้นนะครับ สเปคเทพๆแต่ว่าขนาดเล็กก็ถือว่าเป็นอีก Product หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แห่งยุค 2016 ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นยุคคอมพิวเตอร์อนาคตละก็ว่ากันได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัท MSI ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่สปอนเซอร์การเดินทางครั้งนี้ให้เรามายังถึงงาน Computex Taipei 2016 ตรงนี้นะครับสำหรับเทปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูบูธไหนก็อย่าลืมติดตามชมเรานะครับ ที่นี่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ